สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วกับ ช่องวิถีชีวิตคนบ้านบ้าน คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกๆท่านนะครับไป ชม เส้นทาง บรรยากาศการเดินทางนะครับ จากห้องพักของเรานะครับ ก็คือบ้านสุขเจริญนั่นเองนะครับ เราจะไปยังวัดวิเวกวังการาม หรือว่าวัดหลวงพ่ออุตตมะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ไหว้พระขอพร หลวงพ่ออุตตมะกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ไปชม ตอนนี้เลยครับ ครับทุกๆคนครับตอนนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามายังนะครับหมู่บ้านมอญนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะได้สัญชาติ ไทย สภาพโดยทั่วไปนะครับ ทุกคนก็ เป็น หมู่บ้านนะครับ มีร้านค้า ริมถนนนะครับสองข้างทางนะครับ ก็เปิดเป็นธุรกิจนะครับบางที่บางร้านก็เปิดเป็นร้านซ่อม รถยนต์ซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เหมือนทั่วๆไปใน ผืนแผ่นดินไทยนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผืนแผ่นดินไทยนะครับ ซึ่ง มีพี่น้องชาวมอญนะครับ เข้ามาอาศัยรกราก นานละนะครับ ก็สภาพโดยทั่วไปแล้วนะครับสองข้างทางก็จะเป็น ร้าน ขายของอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นรีสอร์ท นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น จุดแหล่งท่องเที่ยวก็คือ ทางแยกไปนะครับสะพานอนุสรณ์หลวงพ่ออุตตมะนะครับ หรือ เป็นที่รู้กันว่าสะพานมอญนั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะยังไม่ไปสะพานมอญนะครับ เราจะตรงไปนะครับไหว้ ขอพรหลวงพ่อสักก่อนนะครับก่อนที่จะไปที่อื่นนะครับท่านผู้ชม เมื่อเรามาที่นี่นะครับต้องมาไหว้ขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับ เราเข้ามานะครับก็จะมีป้ายแหล่งท่องเที่ยวมีป้ายบอกต่างๆนะครับว่าไปที่ไหนบ้าง ก็ไม่น่าจะหลงทางนะครับหากว่าใครที่ยังไม่เคยมาก็ มีป้ายบอกนะครับ ในส่วนของเราวันนี้นะครับ เราก็จะตรงไปที่ สังขารของหลวงพ่ออุตตมะนะครับ เพื่อไป ไหว้ขอพรกราบสักการะ สังขารของท่านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองนะครับ วันนี้ก็จะขอพรเผื่อทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางนะครับผ่านเขาเรียกว่าตลาดย่อมๆนะครับ เป็นตลาดย่อมๆ ก็ โค้งตามไหล่เขานะครับโค้งตามไหล่เขา ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามาจุดบริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะมีที่ เที่ยวหรือว่าที่จุดเช็คอินนะครับหนึ่งก็เป็น บริเวณวัดของหลวงพ่ออุตตมะหรือว่าวัดวิเวกวังการามสองก็คือเจดีย์พุทธคยานะครับ สามอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ในช่วงโควิดนะครับก็เป็น หลวงพ่อ พุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยว เราจะพาท่านไปชมกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะไปที่ สรีระ สังขารของหลวงพ่อก่อนนะครับไป ไหว้พระขอพรนะครับไป ทำบุญติดต้นพระป่ากันนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง แยกที่จะ ขึ้นเนินเขานะครับ ทางด้านขวามือก็จะไปทางวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะไป ทาง เจดีย์พุทธคยานะครับแต่เราไม่ไปทางเจดีย์นะครับเราจะไปทาง วัดหลวงพ่อก่อนนะครับเพื่อไปไหว้ขอพรนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปชม บรรยากาศกันครับ ทุกๆคนครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆอยู่นะครับนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้ขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับ เราอยู่ใกล้ก็จึง มาก่อนนะครับเมื่อวานนี้เรา ขึ้นมานะครับก็ค่อนข้างที่จะ มืดนิดนึงนะครับ เราหาที่พัก หาที่ทานข้าวนะครับมืดนิดนึงก็เลยไม่ได้ว่ามาไหว้ขอพรนะครับ เช้านี้เราจึงมาไหว้ขอพรนะครับก่อนที่จะ ไปทำงาน และก็ขออธิษฐานจิตให้ทำงานสำเร็จลุล่วงนะครับ ตอนนี้เราไปไหว้ขอพรก่อนนะครับ ตอนนี้รถของเรานะครับก็ขับขึ้นมายังบริเวณ ลานจอดรถหรือว่าหน้าศาลาการเปรียญวัดวิเวกวังการามนั่นเองนะครับที่เรามองเห็นไกลๆตรงนั้นนะครับ ก็เป็นศาลานะครับส่วนทางด้านซ้ายมือเป็นป้ายก็คือเป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ หลวงพ่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะพา ไปชมกันนะครับหลังจากที่เราไหว้สักการะขอพร สรีระ หลวงพ่ออุตตมะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปชมดูว่าเป็นเช่นไรนะครับ ตอนนี้ เราไปไหว้ขอพรแล้วก็ ทำบุญ นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ลานจอดรถแล้วนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวไปสักการะลงมาบ้างแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นศาลาที่ ประดิษฐานนะครับของสรีระของหลวงพ่อนะครับ ส่วนที่เรามองเห็นด้าน หน้าสีเหลืองๆก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ส่วนทาง อาคารทางด้านหน้ารถที่เราจะจอด ก็จะเป็น อาคาร นะครับประดิษฐานของพระพุทธรูป พระหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพาทุกท่านเข้าไปชมนะครับแต่ตอนนี้เราเข้าไปสักการะนะครับ สังขารหลวงพ่ออุตตมะซะก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เราไหว้ขอพรเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ มาทำบุญนะครับ ติดต้นพระป่านะครับท่านผู้ชมครับ ต้นพระป่าที่เรามองเห็นสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็น รูปของ หงส์นะครับของหงส์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ พี่น้องชาวมอญนะครับ เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาของพี่น้องชาวมอญนะครับ เราก็ ไปสมทบทุนครับ ติดแบงค์ นะครับติดแบงค์เพื่อ ร่วมทำบุญนะครับ เพื่อร่วมทำบุญกับทางวัด หลังจากนั้นนะครับเราก็จะพาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศ ใน บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ และก็ เจอกันอีกใน คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง วิถีชีวิตคนบ้านๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เราจะพาทุกท่านไปไหนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไป คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ